เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับ mission โกคูนะครับผมด่านที่สี่นี่ไงต้องบอกว่าด่านแม่งยาวนานมากเพิ่งถึงด่านที่สี่จริงๆผมก็มีข้ามช็อตไปเล่นแล้วล่ะแต่ซีรีส์นี้มันต้องครบไงเออเราอุตส่าห์ทำเป็นซีรีส์เนาะคนดูเผื่อมีคนติดตามนะครับจะได้แบบว่าเออไม่ข้ามนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ mission เยอะมากผมยังเคลียร์ไม่หมดเยอะค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะยาวๆนะครับผมเนาะเพราะบาง mission อะข้ามไป test ตัวละครแล้วก็ mission นี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดนะผมก็ดีนะผมก็มาเช็คก่อนนะครับผมเนาะก็ ใน mission ที่สี่ครับผมกำหนดให้จัดทีม Majin Buu Saga ลงไปด้วยอ่าเราจะได้เพชรฟรีอีกห้าเมล็ดรวมถึงตั๋วกาชาหนึ่งใบด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อในมุมมองผมนะไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมเนาะเราควรที่จะจัดตัวให้เข้ากับเงื่อนไขด้วยเพราะว่าเพชรห้าเม็ดอ่ะอย่ามองว่ามันไร้ค่านะครับพยายาม จัดมาด้วยนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมใช้ลุยกันเลยดีกว่า สำหรับทีมที่ผมใช้ลุยนะครับเป็นทีมทีมนี้นี่เองนะครับก็แน่นอนว่าสิบปีนำแล้วก็ตัวละครแคท อ่อในส่วนของ Majin Buu Saga แล้วก็โกเทนคุสผมได้ทำการแลกมาเรียบร้อยแล้วเออคือแบบของมันต้องมีเพราะฉะนั้นไปโอเค let's go ลุยกันเลยดีกว่า
さあ、行きましょう。
เออถึงเวลาครับขอเปิดเพลงหน่อยละกันนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยก็ผิดแล้ว โอเค ปะลุย รู้สึกว่าบูแม่งเลือดอย่างเยอะเลยเพื่อน เออลูกจะเลือดเยอะไปไหนนะครับ อือหือ เมื่อกี้เดี๋ยวนะมันคุ้นๆปะ ไอ้หมอนี่นี่มันมันเป็นตัวแบบ ทางว่าเจ้าหัวมันจะตัวอะไรอ่ะเอาเป็นว่าเราลุยก่อนเลยละกันนะครับผมก็โกเทนคูด เอาอย่างนี้ดีกว่าปะเออเราอุตส่าห์ชนะสีมันเนาะ ปะ อืมเราอุตส่าห์ชนะสีมานะครับ อ่าโอ้โหแม่งเอ้ย ลิงห่วยแตกมาก เออ อืมอืมอืม โอ้ยมันถึกจังวะ <laughs> เออมันถึกจังวะ อืม มันถึกเหมือนกันนะเนี่ย ไปรีโกในคูสิบแปดล้านอืม ไปขี้ไปสวยอีกทีสวยงาม อืม ไงล่ะ ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง <laughs> เออ เออมันสีม่วงไงแน่จริงมึงใช้ทำให้ตายมาดิแหมผมรู้ว่ามันจะใช้ทำให้ตายใส่ผมเนี่ย คือถ้ามันใช้ท่าไม่ตายใส่ผมนี่ผมบอกเลยรู้เรื่องอ่ะตัวเนี้ย โอเค อ่า แบบนี้ละกันนะครับโอ้ตำแหน่งแรกก่อน อ่าได้อยู่แหละได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ เรายิงเขาไม่ตายก่อนทุกอย่างก็จบครับ อืม เออขอแค่ยิงเขาไม่ตายก่อนทุกอย่างจบ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนเออ เออ เฮ้ยเอา วัด โอเคมันไม่ยิงเขาไม่ตายเลยไอ้หมอนี่ป่าเบเอามันดิอืม โอ้โหตีไม่เข้าเลย <laughs> ถึงชิบเป่ง โอ้ป่าเบผมยิงสามรอบติด แต่ยิงไม่เข้าเลยครับมันถึกมากๆ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว อะไรอ่ะ What the โอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเต็มหน้าเลยเมื่อน เกือบตายครับนั่นเหลือสามสี่เปอร์เซ็นต์เลย โอ้โหต้องบอกเมื่อกี้ว่า เต็มหน้าเลยครับโกคูผมแปลงร่างเลยครับผมโอ้โหกูเหลือเชื่อเลยดูหน่อยเลยรักกันนะครับเต็มหน้าไปเลย <laughs> เออช่วงนี้อ่าเทรนหนุ่มผมยาวกำลังมาน่ะ โอเค รู้เรื่องผมบอกเลยมึงรู้เรื่องโอ้โหเล่นแรงมากผมใช้คำว่า เองก็เล่นแรงเกิน เองเล่นแรงเกินไปนะรู้เปล่า โชคดีนะที่เราสามารถกินเลือดกลับมาได้ครับปะ โอเค โอ้ยเราก็กลับมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย เออตัวนี้คูสเอ้า อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชนะสีไม่เป็นไรหรอก เออ ยี่สิบแปดล้านนี่แหละของจริงเว้ย นี่ไงล่ะโกคูตัว damage ของทีมครับอ้าวเฮ้ยโกคูเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลเบิ้ลเออสามสิบเอ็ดล้าน เอาให้เด็กมันดู อืมอืม อืมอีกรอบสวยสามสิบห้าล้านแรงมาก แรงจัดจัด อีกทีไหมไม่ครับโอ้โหโกคูบอกว่าเออเขาเรียกว่าอะไร เก็บมันให้มันหน่อยแล้วกันนะเออ สิบแปดล้านไป เรียบร้อยไปเลยครับ ป่าเบลงไปนอนกองกับพื้น มา เบมามาแล้ว โอเค รู้เรื่องว่องเลยรู้เรื่อง เอา
この気は、まさか、ベジータ。
อืม
やった、やっぱそうだった。カ、カカロット。
มา อุ้ยไม่ขึ้นยางอย่างนี้ไม่ค่อยดีเลยเพื่อน อ่า แหม่ขึ้นมาได้จังหวะด้วยนะเออเอาไปต้าแทงก่อนละกันช่องแรกอ่ะ โอ้ย อ่าพอได้นะพอได้ มันตึงเกินตึงจัดๆเลยแล้วดูลูกแก้วมันขึ้นเพื่อน โอเคดูลูกแก้วมันขึ้นด้วยสิ อืม
なんてざまだ。
อืม ลูกแก้วขึ้นได้เยี่ยมโอ้โห ตายปะเนี่ย แม่งเอ้ยจานนะเว้ย โอ้โหดีป่าเบลคือ <laughs> ดีนะป่าเบลมาแทงอะครับผม โอ้ยดีนะป่าเบลเราแบบจัดจัดอะ โอ้โหเกือบเสียเหลี่ยม ดีตัดสินใจถูกแล้วเอาป่าเบลมาแทง เออโอ้ยที่ บาดเจ็บบาดเจ็บแต่บ้านเรียกบาดเจ็บ ไม่น่าตายแล้วนะ อืมผมว่าไม่น่าตายแล้วครับ นอกจากแม่งจะเบิ้ลถ้าไม่ตายอ่ะแต่ถ้าเบิ้ลก็ไม่น่าตายครับเพราะว่าเอ่อผมมั่นใจว่าเอาอยู่แล้วเพราะยิงทำให้ตายใหญ่ไปรอบนึงแล้ว โอ้แต่ก็หวาดเสียวอยู่นะเลือดเราน้อยมากครับ ป่าเบลหน่อยดิ สิบสามล้าน อืม บิ๊กแบง เออผมรู้ว่าใช้แบร์แท็กโอเค เบจิโต้ อุ้ยมันใช้ไม่ตายอัดหน้าวันเพื่อน หายแล้ว ตัดเลยโอนิคุส
スーパーゴースト神風アタック。よっしゃー、突撃。
อืม พอเป็นครูเป็นครูแทงซื้อดีกว่า เออ มา โอ้โห มันอะไรกันนี่ กูก็จะคูมันจะรอดวะ อุ้ยเฮ้ยมันต้องตายกี่อันน่ะ มันไม่ตายเป็นครั้งเดียวครับ เฮ้ยเหรอวะ ทำไมเริ่มรู้สึกเหมือนเห็นถ้าไม่ตายมาสองอันมันคือไอ้นี่ที่ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ไอเทมเหรอ <laughs> อย่าไปเสี่ยงเลย ถ้าโกลเด้นคูมันรับไม่ได้ขึ้นมามันจะทำยังไงล่ะก็แตกสลายเลยครับอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> เออผมไม่อยากเสี่ยงโกลเด้นคูดอ่ะ คือถ้าเกิดไอ้ลด damage มันไม่ติดอ่ะ เออเนี่ยถ้าเกิดอันนี้มันไม่ติดอ่ะเราจบเลยนะ <laughs> อย่าไปเสี่ยงเลยครับเราปลอดภัยดีกว่า เอ้าติดเหรอโอ้โหใช้ฟรีเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ดูที่ปิดปิดได้ปะมีสิทธิ์ปิดได้นะครับถ้าเกิดโกคูสามเราแบบติดคลิปทุกดอกอ่ะ ผมว่าปิดได้นะครับแล้วก็ดีน่าจะยืด item มาใช้ใน turn หน้าด้วยเลย แล้วก็เบจิโต้แปลงร่างพอดีด้วยครับน่าจะจบได้เนาะใน turn หน้า โอเคยี่สิบหกล้านนะโกคู ลุ้นครับลุ้นโกคูติดที่ทุกดอกนะครับน่าจะตายได้เลย อ่าอีกทีนึงโกคู อีกทีนึงดิ ไม่ตายอีกทีนึงสวย ตัวนี้มันแรงจัดเลยโกคูเราอ่ะ อืม โอ้ไม่ไม่ติดขี้อีกติดขี้หน่อยเออติดขี้หน่อยเร็ว อืม โอเค รู้เรื่องครับมา น่าจะจบเกมได้นะครับถ้าเบจิโต้ออกมานี่คือเปอร์เซ็นต์จบสูงมากอุ้ยโอ้โหแล้วดู combo แบบ combo แบบขั้นเทพเพื่อนๆ ไปเลยละกัน
ぞ右の耳につけてくれ。
เออ
頼む。ベジータ。
มา
よこせ、早く。いいんだろう。
これでサンキューベジータ。
มาเรียบร้อย
こいつがスーパーベジータ。
เราใช้อ่าอันติไปเลยครับดีเลือดกลับมาด้วย
お宝の威力を見せてやるか。遠慮はしねえぞ。
โอ้โหให้มันถึกจังอะเออมันถึกจังวะเอามาใส่อันแรกเลยแล้วกันในแง่ผมมึงถึกนักหรอฮะมึงถึกนักหรอเพื่อนอ่าหือป่าเบดีปะโกคูเดี๋ยวไปเออถึงว่าโอเคถึงเรียบร้อยโอเคมาดิอืมมาดิเรา stack ด้วยเออ stack ด้วยเฮ้ยจบเลยไหมผมว่าน่าจะจบเลยครับเพื่อนผมดูตรงนั้นน่าจะจบได้เลยนะนอกจากแม่งจะติดสถานะ <laughs> อย่าเลยโอ้ยหือโอ้ยเซ็งหือมันติวถ้าไม่ตายไม่กวนตีนมากโอ้โหท่าดีเงอะโอ้โหเต็งเลยครับผมวันนี้แอบเซ็งนิดนึงนะไม่ skill ไม่ตายเออโดน skill ไม่ตายอีกอืมแต่มันก็จะเจ็บหืมโอ้โหสิบเจ็ดล้านอีอีกทีโกคูเออมึงเก่งแล้วเหรอไอ้บูเวนนี่หืออีกทีสวยเอาหน่อยเอาหน่อยเอามาหน่อยโอ้โหโมโหมะไม่นั้นน่าจบไปแล้วนะครับเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเบจิต้าคลิกสามทีนะแล้วติดที่ทุกดอกโอ้เบจิต้าโอ้โหอืมตัวต่อไปก็ตายนะครับตายดีเนาะเดี๋ยวเราใช้ Active Skill ของเบจิโต้ก็น่าจะจบไปเลยครับ อืม โอเค โอเค จบแหละ
交代だ。
ปิดด้วยเบจิโต้นี่แหละ ลาก่อนเพื่อน
遠慮はしねえぞ。
เฮ้ยไม่ตายเหรอโอ้ มึงถึกจัดๆเลยวะ อันนี้นี่นี่มึงโดนมึงโดนมึงดูนี่มึงดูนี่นะ มึงถึกมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอโกคูสามซัดนี่ โอ้โหถึกเหลือเกินในใจเออถึกมากๆอือหือมารีเลือดอีก <laughs> มันมารีเลือดโชว์อีก หน่อยแน่มารีเลือดโชว์อย่างนั้นแล้วหรอโอ้โหโดนซิวแยะไม่ได้โชว์จริงว่ะไอ้บูนี่มัน หมันไส้มันเหลือเกิน <laughs> เออ มันยิงมันไม่ได้เก่งนะครับมันแบบมันควงตึงอ่ะ ไปจบไปโกคู อืม เรียบร้อยครับ แตกสลายไปมึง รำคาญเหลือเกินลีลานักเหรอเออเรียบร้อยเลยครับมาดูครับเรา mission เราได้หรือเปล่า โอ้โห ลีลานี่ต้องยกให้พี่เขาเลยนะครับ โอ้เออประมาณโกจิต้าแม่งรู้สึกแบบเอาโกจิต้าไปแทงนี่ก็จะแบบเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเราจะโดนอะไร มา อ่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเรียบร้อยครับได้ทั้งหมดสิบเพชรด้วยกันนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการและถึงสำคัญมากๆนี่คือแหล่งฟาร์มเพชรผมใช้คำว่าแหล่งฟาร์มเพชรชั้นดีของผมเลยนะครับ mission พวกนี้ก็พยายามนะครับเอามันให้เอาทุกเม็ดแถวบ้านเรียกว่าเอาทุกเม็ดในงานผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mission Majin Buu Saga ในโกคู Red Zone Ultimate Red Zone Goku Story Edition Level ที่สี่นะครับเดี๋ยวเลเวลต่อไปก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม